โอยเล่าเรื่องแผลเก่าเดอะมิวสิคัลแผลเก่าคือนิยายของไม้เมืองเดิมที่ชอบมากสุดๆกับฉบับหนังปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ของเชิดทรงศรีแต่เฉยๆกับเวอร์ชั่นอื่นๆไม่ว่าจะเป็นหนังละครแผลเก่าเดอะมิวสิคัลคือแผลเก่าฉบับล่าสุดที่ทำมาในแนวละครเพลงในแบบที่ต่างไปจากละครเวทีแผลเก่าที่เคยทำกันมา ชัดเจนในความเป็นละครเพลง ละครมิวสิคัลในรูปแบบของครีมบ็อกซ์ทั้งในรูปแบบการนำเสนอการเล่าเรื่องโปรดักชั่น ฉาก แสง สี เสียงดนตรีบทเพลงการแสดงที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครแผลเก่าเดอะมิวสิคัลเป็นละครเพลงแบบร้องทั้งเรื่อง sung through ที่มีจำนวนเพลงถึง สามสิบสอง เพลงจากบทละครซึ่งเป็นเนื้อร้อง เขียนโดยดารกาวงศิริประพันธ์ดนตรีโดยกวนกุลวัฒโนไทย สุธีแสงเสรีชน ภูดินันดีสวัสดิ์มงคล และสุวรรณดีจักราวรวุฒิเป็นผู้กำกับการแสดง ในส่วนของวงดนตรีมีอาจารย์ดำริบรรณวิทยกิจเป็นผู้อำนวยเพลงกำกับการร้องโดยใจรัตน์พิทักษ์เจริญ ลิงสุวรรณดีจากราวรวุฒิละเอียดละเมียดทุกขั้นตอนทั้งการแสดงได้ลงตัวไม่มากไม่น้อยจนเกินไป งานโปรดักชั่นที่เข้ากับเรื่องผสมกันแบบลงตัวดูกลมกลืนกันหมดโจ้ดารกาวงศิริถ่ายทอดเรื่องราวจากตัวนิยายมาสู่เวทีละครได้อย่างลงตัวยอดเยี่ยม บทละครบทเพลงที่ดีงามไพเราะ เนื้อหา เรื่องราวหัวใจของเรื่องมาแบบจัดเต็มไม่ต้องตีความใหม่ไม่มีบิดเรื่องเดินเรื่องเรียงตามที่คุ้นจนแม้จะรู้เรื่องแผลเก่าดีอยู่แล้วไม่มีอะไรใหม่ไม่มีอะไรที่ฉีกหรือต่างไปจากเดิมแต่ด้วยบทที่ดีทำให้ดูแล้วยังสนุกซาบซึ้งกินใจที่ต้องชมคือนักแสดงทั้งตัวหลักตัวรองบทสมทบทำได้ดีทุกคน เก้งเขมวัดเรืองธรรมคือขวัญในแบบของละครเวทีถ่ายทอดอารมณ์ต่างๆผ่านทางการแสดงสีหน้าท่าทางน้ำเสียงที่ดีเยี่ยมในทุกๆบทเพลงทุกๆช่วงอารมณ์โมสยาภาสิงห์ชูพาร่างอันบอบบางฉีกภาพของเรียมที่เคยดูกันมาแวบแรกบนเวทีนึกในใจใช่เหรอไม่นึกว่าจะเป็นเรียมแต่พอดูไปดูไปถูกใจใช่เลยโอเคเป็นเรียมที่น่ารักน่าทนุถนอมดูเป็นน้องสาวที่ขวัญดูแลมาตั้งแต่เด็กๆมีความเป็นเด็กบ้านๆพอถูกย้อมตัวในพระนครก็ดูเปลี่ยนไปน้องสยาโมเอาอยู่ทั้งการแสดงปุ๊กมนตรีเจนอักษรดีงามดูอบอุ่นในบทผู้ใหญ่เขียนพ่อขวัญที่ร้องเพลงบนเวทีสดๆได้ดีงามไม่แพ้เสียงภาค อูธนทรปาลกวงศ์ณอยุธยาพาน้ำเสียงหนักแน่นมาตรการแสดงที่ดูจริงจังในบทกำนันเรืองพ่อเรียมที่ดูร้ายทั้งเรื่องดูเป็นพ่อที่แทบไม่มีความดีในตัวตงเหน่งรัดเกล้าอามรดิตมาดผู้ดีผู้ดีนิ่งๆกับบทคุณนายทองคำเจี๊ยบนนทิยาจิวบางป่าเป็นแม่ทิมแม่อีเรียมที่เวอร์ชั่นนี้ชัดเจนในความเป็นแม่ที่ดูร้ายพอๆกับสามี กายทรงศิลป์สิริคุณารัตน์ดูดีกับบทคุณสมชายมาดผู้ดีเมืองหลวงมาแบบเต็มๆเสียงร้องก็โอเคบทสมชายดูเด่นมีเพลงรักร้องคู่กับเรียมด้วยเวลดิษกรดิษยนันท์เป็นเรือนน้องชายนักเลงของเรียมความร้ายแผ่กระจายแต่มาในแนวตัวร้ายสมทบตัวเสริมที่ดีไม่ใช่หัวหน้าผู้นำเสียงร้องหนักแน่น น้ำเสียงไม่มีแผ่วเหมือนมานั่งดูนักแสดงร้องเพลงโอเปร่าของฝรั่ง นักแสดงสมทบคนอื่นๆก็เล่นไปแบบดีงามทุกคนแม้แต่ควายไอเรียวกับอีเก้ก็ยังออกมาดูดี สิ่งที่เด่นมากคือฉากแสงสีเสียงที่ไม่ธรรมดา เรื่องนี้ฉากอาจจะไม่เยอะเน้นท้องทุ่ง ทุ่งลำกระโดนลำคลองย่านบางกะปิ บ้านขวัญบ้านเรียมต้นไทรศาลเจ้าแม่หรือบ้านคุณนายทองคำยังดีงามในทุกๆฉากเทคนิคพิเศษดีงามฉากขวัญเรียมแหวกว่ายในคลองแสนแสบ ทั้งบทรักหรือโศกนาฏกรรมส่งท้าย หรือแม้แต่ลูกปืนที่พุ่งใส่ขวัญยังออกมาสวยงาม แผลเก่าเดอะมิวสิคัลจัดแสดงที่ เอ็ม Theater เอ็ม Theater ยังคงเหลืออีก สาม รอบในวันเสาร์ที่วันที่ หนึ่ง มีนาคมเวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ กับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที และวันอาทิตย์ที่ วันที่ สอง มีนาคมเวลา สิบสี่ นาฬิกาบัตรราคาเศษ หนึ่งพันสามร้อย ส่วน หนึ่งพันหกร้อย เศษ สองพันหนึ่งร้อย ส่วน สองพันหกร้อย บล็อก หก ที่นั่ง หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย คอละครเวทีโดยเฉพาะ เอฟ ซี Dreambox ห้ามพลาดละครเวทีเรื่องนี้